สวัสดีค่ะ โอ้ย เมื่อยใส่ปุ๋ยตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่เสร็จเพิ่งเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดู นะคะ ต่อต่อไปต้องขยัน ขยันลงคลิปแหละ นะคะ ขอโทษขออภัยทุกคนนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนานมาก ถ้าเกิดเราลงก็คือเราถ่ายไว้นานแล้วก็เอามาเอามาลงคือไม่มีเวลาไงทุกอย่างในสวนเนี่ยเราเป็นคน ควบคุมเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทำฝักถั่วฝักยาว ใส่ปุ๋ยดายหญ้าอะไรเงี้ยอย่างมากเราก็ให้คนงานอะ ทีมงานของเรามาดายหญ้าใต้ต้นแล้วก็ตัดยอด ทำคนเดียวไม่ไหวไงก็เลยต้องให้มีคนช่วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธี วิธีทำ ว่าทำยังไงลูกทั้งขาวทั้งใสทั้งสวยไม่มีเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้ง ต้องไปดูย้อนหลังนะคะดูคลิปย้อนหลังของเราได้ ก็ เราก็ทำมาเนี่ยประสบความสำเร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ work มากนะคะ มีเงินมีทองก็พอปลูกพืช ยืนต้นก็คือผลไม้นั่นเองนะคะ แต่เป็นถ้าเป็นของคุณพ่อก็คือเยอะเยอะมากนะคะเยอะแบบ มันจะมีแบบผลไม้เยอะแยะอยู่ในนั้นไง เราตอนนี้เรายังไปถ่ายทำไม่ได้คือมัน มันมีมันมีแต่แบบกิ่งไม้อะไรเงี้ยมันรก ต้องให้คนงานเอาออกไปสักก่อน นะคะ อันนี้ห่อห่อแล้ว ห่อแล้วนะคะเนี่ย ห่อแล้วก็จะสวยงาม เราไม่จำเป็นต้องเอายาวขนาดนี้เราเราตัดเลยเห็นไหมลูกมันจะอยู่บริเวณนี้ไง ทุกคนต้องเรียนรู้นะคะการทำฝรั่งมันไม่ได้ยาก มันจะยากอยู่ช่วงนึงก็คือการห่อ ถ้าเกิดห่อไม่ทันจบนะคะแมงวันทองกินหมด มันจะเลียลูกไงมันยังไม่เจาะหรอกแต่มันเลียมันลาย พวกเพี้ยไฟลายแดงพวกเพี้ยหอยเพี้ยแป้งเนี่ย มันมันมาเองอัตโนมัติอะเนี่ยเห็นไหมมาละ มาละเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะทุกคน ขาวๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นถั่วฝักยาวด้วย เกะลูกให้ดูก็โอ้ยตั้งแต่เช้ากว่านี้มันร้อนไงกล้องมันร้อน วิธีทำของเราเน่ะ work นะคะ เราเอากระเป๋าไปไหนเนี่ย นะคะอันนี้ อันนี้เราเพิ่งใส่ปุ๋ยตอนเช้านี่เอง รดน้ำอยู่เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน เราจะใช้วิธีแบบปลูกถั่วใส่ แล้วคราวนี้เราต้องเราจะใส่ร่องกลางอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะเป็นสัดเป็นส่วนคือฝรั่งก็คือส่วนฝรั่ง ไอ ถั่วก็ส่วนถั่วเห็นไหมมันจะอยู่คนละเขตตรงร่องกลางพอดีเลย เห็นไหม อันนี้เราจะรื้อให้ให้ฝั่งนี้ได้เก็บก่อนฝั่งเนี้ย แล้วเราจะ มารื้อฝั่งนี้ฝั่งนี้รื้อเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะกำจัดวัชพืชแล้วก็จะปลูกถั่วในร่องกลางเนี่ยเพราะว่า ปลูกถั่วนะได้ฉีดยาบ่อยแต่ตอนนี้มันฉีดได้ไง เพราะว่ามันยังไม่ได้ห่อไงมันเพิ่งเป็นดอกตุ่มๆกำลังถอดยอดอะไรเงี้ยแตกยอดอะไรเงี้ย ของพ่อจะมีเยอะ เดี๋ยวให้ว่างๆก่อนเดี๋ยวจะไป จะไปถ่าย คลิปให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างในนั้นเยอะมากส้มโอก็มีอะไรก็มีเยอะแยะ นะคะ นี่นะคะ เราไม่ต้องไปไกล ไกลบ้านหรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย เราก็มีเงิน เงินเดือนแบบสบายสบายไม่ต้องไปลูกลูกลูกจ้างใครนะคะมันสบาย วิธีทำของเราอ่ะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะนี่เห็นไหมนี่ นี่ แล้วเราก็ตัดออกแบบเนี้ย นี่ดูนะคะ เราทดลองฮอร์โมน สามตัวของเราแล้วก็ อันเราทดลองสามตัวไงเพราะว่ามันจะร่วงไหมถ้าเกิดเราเอาไปฉีดถั่วแล้วทำให้ ดอกฝรั่งเนี่ยลูกฝรั่งร่วงมันสลัดเราก็จะไม่ฉีดแล้วทดลองไงเนี่ยขวดนี้ ขวด นี้ขวดนึง เราทดลองไงว่ามันร่วงไหมถ้ามันร่วงก็จบอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าร่วงอันไหนเนาะ น่าจะขอไอ้กบอีกมั้งตัวเนี้ย ไม่ได้ นะคะ แบบนี้ก็เริ่มห่อเกือบจะห่อได้ละเนี่ยแบบนี้ โอ้ลูกไม่สวย จะฝั่งนี้แทนอันนี้คือลูกรอบแรกก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยแหละมันมีดอกมา ถ้าตัดยอดมันมันก็ออกมาแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราไม่ตัดแล้วมันจะไม่ออก ยอดจะไม่ออก แล้วตัดแบบนี้นะคะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ถ้าตัดแล้วมันจะแตกยอดออกมาแล้วมันก็จะเป็นลูกเลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ นี่ เราตะกี้เราไม่ได้ใส่ฮอร์โมน อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะขายแล้ว เราห่อมาได้เยอะไงรอบเนี้ย อันนี้ลูกน่าจะครึ่งกิโล ยังจะไม่เก็บยังจะไม่เก็บให้มันพร้อมกันสักได้สักสิบถุงอะไรเงี้ย อู้สิบถุงก็สองพันห้าแล้วนะทุกคน เห็นไหมสวยงามมากเห็นไหม นี่ วิธีทำอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง อะไรมากมายเพราะว่าฝรั่งมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายแล้วก็ สำหรับเราเราว่าได้ขายดีนะเพราะว่าที่นี่มันไม่มีใครปลูกไง เราปลูกอยู่คนเดียวเนี่ยสองพันห้าร้อยต้น ทำเองห่อเองรอบที่แล้วอ่ะไง พอดีเราต้องให้คนช่วย <laughs> เราตกกระได หัวทิ่มเราก็เลยต้องหาทีมงานมาช่วยนะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเอาไว้เราตัดเลยตัดยอดตัดตรงนี้ก็ได้นะคะ ดกดกมาก อันนี้คือเป็นการเริ่มต้นแค่นั้นเองมันมันยังไม่ ไม่มียอดเยอะเท่าไหร่มันกำลังแบบ ถอดยอดเนี่ยค่ะถอดยอดแล้วมันก็จะเป็นดอกอย่างนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ขอบอกจริง ทำง่ายขายดีขายคล่องขายไวนะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะช่องชลักพหลงรอเก้าเป็นอีกช่องนึงของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ